สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มารดน้ำนะคะ รดน้ำมะนาวเนาะ รดทุกวันค่ะรดทุกวันนะคะ รดทุกวันรดอย่างสม่ำเสมอนะคะ เอ่อที่ไร่เราเนาะไม่ได้วางระบบน้ำนะคะ เพราะว่า เพราะว่าน้ำนะคะมันเอ่อ ความแรงมันไม่นิ่งนะบางทีมันก็ มันก็เอ่อ ไหลช้าไหลน้อยนะคะ เราก็ต้องลดมือเนาะ ลดมือก็ไม่ก็ดีค่ะดีเราเราได้กะปริมาณน้ำถูกนะคะ เนาะที่ไร่เราก็จะใช้น้ำบาดาลกับน้ำน้ำประปานะคะ ผสมกันเนาะเราไม่มีน้ำคลองนะคะ เราใช้น้ำบาดาลกับน้ำประปานะคะ ผสมกัน เดียวค่ะพอดีเห็น ดอกสวยๆค่ะทุกคน วันนี้ต้นเราเห็นดอกสวยๆมากเลยสวยมากเลยนะคะ มะนาวนะ มะนาวแป้นทวายโคตรดกกาญจนบุรีนะคะติดดอกแบบ เยอะมาก ก็เลยอยากจะมาไลฟ์ดูให้ดูนะคะให้ดูดอกเนาะ ให้ดูดอกติดลูก ติดลูกเรียบร้อยนะคะติดลูกแล้วนะ ติดลูกแล้วดกมากค่ะ ค่ะมะนาวพันธุ์นี้เนาะ ดูแลง่ายค่ะ ดูแลง่ายทนโรค แล้วก็ออกลูกตลอดทั้งปีนะคะ พันธุ์นี้เนาะ ดอกเยอะค่ะ ดอกเต็มเลย ดูแลง่ายทนโรคออกลูกตลอดทั้งปีนะคะ แป้นทวายโคตรดกกาญจนบุรีเนาะ นี่ค่ะ เยอะ ดอกเยอะมาก ต้นบางต้นก็เราตอนนะเราตอนก็มันก็จะไม่มี ไม่ได้มีทั้งต้นนะคะก็จะมีเป็นช่อๆนะคะ พอให้ได้ดูเนาะ แต่ต้นไหนที่ออกเยอะค่ะเราอยากให้ทุกคนได้เห็นเนาะ ว่าเขาออกเองโดยธรรมชาตินะคะ เราไม่ได้ใช้ยาเร่งอะไรเนาะ เขาออกดอกเองโดยธรรมชาติเนาะ ไม่ได้ใช้ยาเร่งอะไร ออกเยอะ เกสรสีเหลืองนี่ก็คือเขา ติดลูกแน่นอนนะคะ ติดลูกแน่นอน กลิ่นดอกมะนาวนี่หอมมากเลยนะคะทุกคน ดอกเขาหอมหอม หอมแบบชื่นใจ หอมแบบอ่อนๆ เราก็รดน้ำไปด้วยค่ะ รดน้ำไปด้วย ที่ได้เราจะวางระบบน้ำไม่ได้เนาะ มันน้ำมันไม่นิ่งค่ะ มันบางทีมันก็ไหลเร็วไหลช้า แล้วแต่บางวันนะคะ เราถ้าเราคุมน้ำนะ เราก็ต้องลดมือค่ะ ลดมือเราจะได้กะปริมาณน้ำได้ถูกนะคะ นะคะ ตอนนี้ก็ออกเยอะ นี่ติดลูกละ ดอกขาวๆค่ะ ดอกขาวสวยมากนะคะ ขาวใหญ่นะ ดอกขาวใหญ่จะสวย ตูมๆก็ยังมี ติดทุกต้นนะคะ แถวหน้าก็ติด อันนี้ต้น ต้นนี้ เร็วๆนะ ต้นนี้ยังตูมอยู่ค่ะ ต้นนี้ตูมตูม นี่ค่ะถึงนี่เลย ช่อหนึ่งอะค่ะ ถ้าเป็นพวงเนาะ เขาจะติดประมาณ เอ่อ ห้า เอ่อ ตอนนี้คือล่าสุดเราได้ สิบสาม ลูกเนาะ ห้าถึงสิบสาม ลูกเลยนะคะ เป็นพวงเนาะ ช่อหนึ่งนะคะ ห้าถึงสิบสาม ลูก มันจะมี เอ่อ อยู่พวงหนึ่งค่ะ เมื่อวานไลฟ์ทางช่องอื่นเนาะ ก็ สิบสาม ลูกค่ะ เรานับแล้ว แต่มันจะเป็นพวงเล็กอยู่เนาะ เป็นช่อเล็กอยู่ค่ะทุกคน เนี่ยค่ะ ช่อนี้ ช่อนี้เรานับแล้วนะคะ ได้ สิบสาม ลูก สิบสาม ลูกนะคะ เป็นพวงเนาะ เขาจะได้อยู่ประมาณ ห้าถึง ห้าถึงสิบสาม ลูกนี่แหละค่ะ เต็มที่ เราว่าเต็มที่แล้วนะ สิบสาม ลูกเนาะ ปกติก็จะ ห้า ห้าถึงแปด ค่ะ ห้าถึงแปด ลูก แต่อันนี้เราได้ สิบสาม ลูกนะคะ มันเป็นช่วงที่ เอ่อ ต้นสมบูรณ์แข็งแรงนะคะ ทุกคน ทำยังไงเขาก็ออกดอกนะคะ ถ้าดูแลให้ต้นสมบูรณ์แข็งแรงนะคะ ใบสวยเนาะ ใบสวยๆค่ะ แตกใบสวยๆนะคะ เขาก็จะออกดอกเนาะ เอ่อ ไม่จำเป็นที่เราจะต้องแบบแกล้งตะให้เขาแบบไม่รดน้ำอะไรเงี้ยค่ะ พันธุ์นี้นะติดหมดค่ะ ติดหมด อันนี้ก็แปดลูก นี่ก็แปดลูกนะคะ นี่ค่ะ ก็โอเคนะ ก็อาจจะไลฟ์ไม่นานค่ะ เพราะว่ารดน้ำอยู่ ก็เนี่ยค่ะ เขาแตกยอด อันนี้เราแต่งกิ่งเนาะ แต่งกิ่งไปค่ะ ตัดแต่งกิ่งไปเนาะ แล้วเขาก็แตก แตกยอดสวยมากนะคะทุกคน ใบสวยมาก ใบสวย ก็จากที่เอ่อเราได้ลงเอ่อสูตรวิธีการฉีดในคลิปไปนะคะ สูตรเนาะ สูตรวิธีการการฉีดสูตรสูตรธรรมชาตินะคะ ได้ผลค่ะทุก ได้ผลแล้วค่ะ สูตรวิธีธรรมชาตินะคะ เอ่อเพื่อนๆไปดูคลิปที่เราเราฉีดนะคะ ใช้ได้เลย อ๋อใบสวยมาก ก็โอเคค่ะ <laughs> ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามนะคะ อยากให้ดูดอกเนาะ ดอกมันสวย ดอกสวยและหอมค่ะทุกคน ดอกสวยและหอมเนาะ ดอกสวยและหอมมาก โอเคค่ะ งั้นคลิปนี้จบเพียงเท่านี้นะคะ เอ่อ ถ้าใครสนใจกิ่งเนาะ เข้ามาทักได้ค่ะ กิ่ง กิ่งเราเนาะมีสอง สองราคานะคะ ราคาหนึ่งร้อยกับราคาสองร้อยนะคะ กิ่งหนึ่งร้อยก็จะประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวให้ดูกิ่งหน่อยก็ได้ค่ะ กิ่งหนึ่งร้อยนี่ค่ะ รากโอเคแล้ว รากสมบูรณ์แข็งแรงนะคะ กิ่งหนึ่งร้อยค่ะ นี่ก็กิ่งหนึ่งร้อยนะคะ ส่วนกิ่งสองร้อยจะไซส์ยาวนะคะ ไซส์ยาว อ่ะ มาดูตรงนี้ก็ได้ค่ะ กิ่งสองร้อย อันนี้ก็ติดดอกนะคะ ติดดอกทั้งต้นเลย กิ่งสองร้อยจะดูง่ายๆเนาะ ยาวแบบนี้นะคะ อันนี้ก็ติดดอกแล้วนะคะ กิ่งสองร้อยก็จะแปดสิบเซนถึงหนึ่งเมตรนะคะ กิ่งสองร้อยเนาะที่ไร่เรา ถ้าใครสนใจนะคะ ก็โทรเข้ามาหรือทักทักทางเพจก็ได้ค่ะ มีค่ะ มีมีขายค่ะ สนใจเข้าโทรมาหรือว่าเบอร์โทรที่อยู่หน้าโปรไฟล์ค่ะสามารถเมมนะคะ เมมเบอร์เนาะ แล้วก็เดี๋ยวก็ไลน์ก็จะเด้งค่ะ สามารถทักมาทางไลน์ได้ค่ะ ตอนนี้มีตัดนะคะ เอ่อเรามีเรามีส่งวันนี้อยู่ช่วงบ่ายนะคะ ถ้าใครสนใจเนาะ ทักเข้ามาได้เลยค่ะ ทักเราเข้ามาได้เลยนะคะ ดอกก็ไม่ได้ฉีดยาอะไรเนาะ มันก็เนี่ยค่ะ ดอกจะเยอะแบบนี้เลย เต็มต้นเลยค่ะต้น ต้นนี้ คือติดลูกแน่นอนนะคะ เพราะว่าเกสรเขาสีเหลืองเนาะ เอ่อพันธุ์นี้ติดลูกแล้วก็ไม่ร่วงค่ะ เพราะว่าเขาคั่วข้าวเหนียว คั่วข้าวเหนียวมาก ติดลูกแล้วไม่ร่วงนะคะ โอเคค่ะ ถ้าเพื่อนสนใจนะคะ เมมเบอร์เราเนาะ หรือโทรมาก่อนก็ได้ค่ะ คุยพูดคุยกันก่อนก็ได้ค่ะ วันนี้เราลงไลฟ์แค่นี้นะ เพราะว่ารดน้ำอยู่ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ